กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับผมพบกับผมช่อง Biker One Way นะครับวันนี้จะมารีวิวเจ้าตัว CB500X นะครับหลังจากขับมาประมาณ 30,000 กว่ากิโลที่ใช้มารถปี 2023 นี้ยังน่าใช้อยู่หรือเปล่าแล้วการขับขี่เป็นยังไงนะครับสังเกตได้เลยนะครับว่า อัตราเร่งยังคงดีนะครับผมสำหรับตัวเจ้าปี 2023 นะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับถ้ามีเสียงแทรกเสียงลมอะไรเข้ามานะครับ สำหรับ CB500X นะครับคำถามหลายๆคนนะครับที่ถามว่ายังน่าเล่นอยู่ไหมจะมีตัวใหม่มาหรือเปล่าหรือจะขยับไปที่ 650D นะครับ ตรงนี้ผมก็ตอบแทน ไม่ได้เหมือนกันนะครับผมก็ว่าขึ้นอยู่กับบางคนนะครับอาจจะด้วยต้นทุนหรืออาจจะด้วยความคล่องตัวนะครับแต่ผมมองว่ารถพวกประเภททัวริงนะครับก็สามารถขับในเมืองได้เหมือนกันนะครับผมแล้วก็ขับง่ายด้วยนะครับผม สำหรับมือใหม่หรือใครที่กำลังมองอยู่ ถ้าดูคลิปนี้จบแล้วก็อาจจะตัดสินใจได้นะครับว่าจะเลือกแบบไหนดีนะครับ นี่นะครับการขับขี่ก็ช่วงรถมันออกจะยาวนิดนึงนะครับการเข้าโค้งหรือตีโค้งหรือกลับรถเนี่ยจะใช้ระยะค่อนข้างเยอะนะครับผม อาจจะ ขึ้นอยู่กับ2เลนนะครับผมบางทีกลับทีก็2เลนนะ แต่บอกเลยว่าสายนี้นะครับการขับด้วยความเร็วครับ จะมีชิวหน้าช่วยบังลมถือว่าช่วยได้เยอะนะครับในการขับขี่ทางไกล หรือขับขี่ด้วยความเร็วสูงนะฮะ ส่วนตัวเลยนะครับผมถ้ามีคำถามเข้ามาว่าทำไมถึงเลือกเจ้า CB500X คันนี้นะ ข้อแรกเลย นะครับ เป็นรถบิ๊กไบค์ในคลาส500 ที่ประหยัดที่สุดนะฮะ ในแต่ละหลายค่ายหลายๆรุ่นนะฮะ ถือว่าเป็นรถที่ประหยัดทั้งค่าน้ำมัน ค่า service ที่ถูกมากนะครับผม ก็เป็นอีกข้อหนึ่งที่ทำให้ผมเลือกรุ่นนี้ส่วนข้อ2คือ ดอกเบี้ยถูกนะฮะ ดอกเบี้ยถูกกว่าเจ้า Big Scooter ของหลายๆค่ายนะครับผมถ้าเอามาคิดกันแล้วมันก็ ถูกมากนะครับ ตัว CB500X นะครับของค่าย Honda ยังไงถ้าใครจะเลือกหรือตัดสินใจในด้านของค่าใช้จ่ายนะลอง พิจารณาตัวนี้ดูนะครับผมเพราะว่าผมคิดแล้วว่า ผ่อน รวมดอกรวมยอดอะไรแล้วมันก็พอๆกันนะครับกับพวกสกูตเตอร์นะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ การขับขี่ของเจ้า CB500X คันนี้นะฮะ สามารถลุยไปได้ทุกที่ครับผม ลุยน้ำลุยดิน โอ้โหลุยโดยเฉพาะเมื่อกี้นะครับที่ขับมาครับจะเห็นลูกระนาดนี่คือ ลูดยาวเลยครับผม แทบจะไม่ได้เบรกขึ้นเลยนะ เพราะว่าช่วงล่างนี่เขาโอเคเลยนะครับมากับพร้อม upside down โช้คหน้านะฮะแล้วก็ดิสเบรกคู่นะครับที่ให้มา นี่นะครับสภาพถนนตอนนี้ก็ กำลังติดๆเลยครับจะดูกันครับว่า เจ้า CB500X คันนี้จะสามารถ ไปได้ไหมนะ จะตามตูดพวกรถเล็กไปได้หรือเปล่านะฮะดูนะครับในคลิป นี่นะครับ PCX นะครับน่าจะ PCX นะครับคันข้างหน้า ก็คือยังขับตามไปได้ชิวๆนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ ในส่วนคลิปส่วนนี้นะครับผมทุกคนอาจจะมองว่ามันอันตรายนะครับแต่ ผมว่ามันน่าจะเป็นที่มุมกล้องครับนี่ครับช่วงนี้ครับผม ที่ผมจะวิ่งเข้าไปที่ผมกล้าวิ่งเนี่ยเพราะว่ารถมันหยุดนะ แต่ถ้ารถไหลๆไปอย่างเงี้ยผมก็จะไม่วิ่งนะครับจะไม่แซงนะฮะ นี่ครับสังเกตผมก็ต้องรอจังหวะนะครับ คือถ้ารถทั้งสองฝั่งมันยังวิ่งแล้วเราแทรกเข้าไปอาจจะค่อนข้างอันตรายนะครับเพราะว่าบางที ล้อของรถเนี่ย <laughs> เราต้องเล็งไว้เลยครับว่าเขาจะเลี้ยวเข้ามาหรือเปล่า นะครับในการขับรถใน ที่แคบๆนะครับ ให้ คิดเยอะๆแล้วก็ ดูล้อหน้าของรถคันที่เราจะแซงนะครับว่า มันเบี่ยงออกมาหรือเปล่าถ้าเบี่ยงออกมานี่เราอย่าไป เข้าไปนะครับผมเพราะว่าก็คือเขาจะเลี้ยวเข้ามาหาเรานั่นแหละ เป็นต้องใช้สติในการขับนิดนึงนะครับผมบางที อาจจะเห็นแบบเข้าไปบ้างในซอกเล็กๆเนี่ย ส่วนมากผมจะแซงตอนที่รถมันหยุดนะ สังเกตดีๆนะครับ เพื่อนบางคนก็ อาจจะสงสัยว่าขับรถพวกทัวริงใหญ่ๆสูงๆอย่างเงี้ย รถติดเราจะเข้าไปได้ไหมเราจะ การคล่องตัวเป็นยังไงนะฮะ ผมก็มองว่าอยู่ที่ทักษะ แล้วก็ความเคยชินนะครับ บางทีแบบว่าแรกๆมันก็เก้ๆกังๆนะ จะแซงดีหรือจะเข้าดีหรือไม่เข้าดี บางทีเราประเมินไม่ถูกนะครับว่า สถานการณ์จะเป็นยังไงนะฮะ นี่ครับรถหยุดนะฮะ สังเกตรถหยุดผมถึงจะแซงเข้าไปนะครับ ไม่ใช่ว่ารถวิ่งทั้งสองข้างแล้วก็วิ่งเข้าไปนี่คือ รถอาจจะเบียดเข้ามาได้นะ เรียบร้อยเลยนะ ถ้าเรากะไม่ถูกนะฮะ นี่นะครับ ต้องบอกนิดนึงครับ ตัว CB ที่ผมขับอยู่เนี่ย ผมเปลี่ยนกระจกมานะฮะ กระจกเก่าอาจจะยื่นออกไปนิดนึงนะฮะ อาจจะทำให้ชนกระจกรถยนต์ได้นะครับ เวลาเราแทรก ตามสถานที่ที่รถติดนะครับ แต่ว่าตัวนี้มันรู้สึกว่า มันสั้นลงกว่านิดนึงนะครับผม แล้วก็ เป็นกระจกทรงสปอร์ตนะครับ ทำให้รู้สึกถึงความคล่องตัวมากขึ้นนะครับ นี่นะครับ อัตราเร่งต้นอะไรดีหมดนะครับผม เพื่อนๆที่ยังไม่เคย หรืออาจจะขับรถคลัตช์ไม่ค่อยถนัดนะฮะ ทางศูนย์บิ๊กวิงธนบุรีหรือพวกศูนย์ Honda เนี่ย เขาจะมีคอร์สเรียนให้นะครับสำหรับลูกค้านะครับ เรียนแบบว่าเรียนจนแบบ advance นะครับผม มันจะมีหลายหลักสูตรเนาะ หลักสูตรแรกก็ต้องไปที่หลักสูตรขั้นพื้นฐานนะครับผมการใช้เบรก Engine Brake นะครับผม โดยระยะทางในการขับไปทำงานของแต่ละวันนะครับ ถือว่าโอเคเลยนะครับ เรื่องค่าน้ำมันนะครับ ถ้าเราไม่เค้นรถจนเกินไปนะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นทางที่รู้สึกว่าจะมีคลื่นเยอะมากครับผม เป็นทางที่เขาทำถนนนะครับ การทรงตัวของ CB500 คันนี้ก็ถือว่าทำได้ดีนะครับ สามารถทรงตัวได้ควบคุมรถได้ง่ายนะครับผม ไม่มีการแบบว่า หลุดออกจากถนนนะ ในที่นี้ก็หมายความว่ารถเหินแล้วแบบว่า ทำให้แบบควบคุมไม่ได้เนาะ แต่อันนี้ควบคุมได้ง่ายครับผมในทาง เรียกว่าทางวิบาก <laughs> ถือว่าเป็นทางวิบากได้เลยนะเมื่อกี้นะครับผม เพราะว่าคลื่นมันเป็นลูกเป็นลูกมานะฮะ ถ้าขับมาเร็วๆก็อาจจะ เสียหลักได้นะครับจริงๆ แต่ว่าคันนี้เอาอยู่ครับผม มีอยู่เรื่องนึงนะครับที่ผม ค่อนข้าง ไม่โอเคเท่าไหร่ หรือแต่ว่าพอรับได้นะ ก็คือไฟหน้า <laughs> สังเกตไฟหน้าเลยครับ แทบจะไม่เห็นนะครับผม เพราะว่า ด้วยความที่ว่าตัว CB500X ครับ ให้ไฟหน้ามา ค่อนข้างเล็กเนาะ อาจจะเรียกว่าเป็นตาเดียวนั่นแหละ แต่ว่าไฟ LED อะครับ เขามีมาให้ ในตัว กลางคืนบางทีแบบว่า ถ้าเรียกว่า เปิดปกติมันก็เห็นแหละครับ แต่พอมาขับจริงๆอ่ะแทบจะไม่เห็นถนนเลยนะ ก็อาจจะต้องไปติดสปอตไลท์ไฟเสริมนะครับ แต่ว่าส่วนตัวผมก็ติดมาแล้วแหละ ก็ช่วยได้เยอะแล้วครับผมในตอนวิ่งกลางคืนนะครับ แต่เนี้ยผมรู้สึกเสียดายมากครับผม เพราะว่าไฟมันไม่ค่อยสว่างสังเกต รถที่วิ่งอยู่ข้างๆครับ ไฟยังจะสว่างกว่าอีกนะครับผม นี่แทบมองไม่เห็นไฟของรถตัวเองเลยนะครับ นี่นะครับทุกคนคงจะอาจจะเคยเห็นตรงสถานที่แห่งนี้นะครับ โรงพยาบาลมหาชัยนะครับ ซอยข้างๆทุกคนน่าจะรู้จักดีนะฮะ <laughs> ผมไม่รู้จัก ผมไม่รู้จัก ผมไม่รู้เลย <laughs> โอเคครับ ผมก็จะวิ่งเข้าสู่ ถนนเศรษฐกิจนะครับ ตอนนี้ นี่นะครับ โอ้โห ช่วงเร่งเครื่องนี่ครับ ถือว่าทำได้ดีนะครับผม ผมคิดว่าตัวนี้ สำหรับมือใหม่ถือว่าโอเคเลยนะ ใครแบบว่าอยากหัดขับทัวริงเนี่ย CB 500X เนี่ยตอบโจทย์นะครับ ในเรื่องของน้ำหนัก แล้วก็รูปทรงรถที่ไม่ใหญ่เกินไป น้ำหนักไม่หนักเกินไป นะครับ แล้วก็ทำความเร็วยืนพื้นเวลาออกทริปเนี่ย 120 กำลังดีนะครับผม แต่ ถ้าจะเค้นหน่อยก็ 105 106 107 ก็ถึงนะครับ แต่ว่า ในส่วนตัวผมที่วิ่งนะครับ ก็จะอยู่ประมาณ 110 ถึง 130 ประมาณนี้นะครับ ปิ๊บ3ใบกับคนซ้อน2คนนะครับ นี่นะครับ การเข้าโค้งนะครับ ยางที่ให้มาถือว่าดีนะครับผม แต่ว่าผมใช้จนพังไปแล้ว ใช้จนหมดไปแล้ว ตอนนี้ผมเปลี่ยนมาเป็นยางรุ่นอื่นแล้วนะครับ จำชื่อไม่ได้ก็ขออภัยด้วยครับนี่ครับ คล่องตัวนะผมว่า ถึงรถจะติดแต่ว่าเราขับบ่อยๆแล้วเราก็ชินนะ ไม่ต้องห่วงเรื่องนี้นะครับ เอามาใช้ในชีวิตประจำวันก็ได้ครับผม จะเอา ออกมาขับออกทริปอย่างเดียวก็ได้เหมือนกันนะฮะ การเติมน้ำมันของ CB 500X นะครับ ถังหนึ่งผมเคยเติมได้เต็มที่ก็เกือบ600นะฮะ ช่วงน้ำมันขึ้นนะ <laughs> แต่ถ้าน้ำมันปกติช่วงนี้อยู่ที่ 34 ถึง 36 เนี่ย เต็มถังจะอยู่ประมาณ 500 กว่าๆนะครับ หรือ 500 ประมาณเนี้ย 500 ถังหนึ่งวิ่งประมาณกี่โล ก็พูดยากครับ บางทีแล้วแต่อัตราเร่งที่เราขับนะ บางทีขับแรงขับเร็วก็จะกินเยอะหน่อยนะฮะ แต่ขับช้าๆเนี่ยผมยังงงเลยเฮ้ย ถังเดียวยังไม่หมดเลยว่ะบางทีแบบ เราไม่ได้แบบว่าเร่งรีบอะไรเนี่ยขับไปบางทีก็งงตัวเองเหมือนกันว่าเฮ้ยเราน้ำมันประหยัดขนาดนี้เลยเหรอวะ อะไรประมาณเนี้ย แต่ขึ้นอยู่กับนิสัยคนขับนะครับว่าขับแบบไหนนะฮะ บางคนจับรถได้นี่อัดอัดอย่างเดียวก็ <laughs> ก็เปลืองครับผมถึงรถจะประหยัดก็ตามนะฮะ ยังไงถ้าเพื่อนๆอยากจะออกรถสักคันนะก็ผมก็แนะนำ CB500X นะครับเป็นอีกทางเลือกของสาย touring นะฮะ ที่ถ้าใครไม่อยากขับ automatic นะครับก็สนใจรถคลัตช์ก็แนะนำคันนี้ก่อนเลยนะครับผม ยืนพื้น 20 130 ก็พอไหวนะฮะ ยังไงก็ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้มาบ่นให้ฟังเฉยๆบ๊ายบาย